มาค่ะ วันนี้เราจะมา ตัดความยาวแขนเสื้อตัวนี้ให้ดูนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะ ลูกค้าต้องการตัดความยาวให้เลยข้อศอกลงไปนิดหน่อยนะคะ เราจะใช้วิธีการเย็บรูดแล้วก็กุ้นปลายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปลอกแขนนะคะ เราจะเอาปลอกแขนเดิมเข้ามาตัดผ้าเฉลียงนะคะ หรือแนวเฉียงของผ้านะคะ เพื่อที่จะเอาไปทำกุ้นปลายแขน ความกว้างของกุ้นนี่ใช้ประมาณ3เซนนิดๆก็ได้นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เก่งก็อาจจะสัก3เซนครึ่งก็ได้นะคะ จากนั้นเราเอาผ้ากุ้นมาเย็บต่อกัน ราคางานเริ่มได้ตั้งแต่50บาท 60บาท 80บาท หรือจะเอาเท่าไหร่ก็อยู่ที่พื้นที่ที่อยู่นะคะ ตัวนี้คือขนาดผ้ากุ้นนี้ได้ขนาดปลายแขนที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะเย็บต่อกันในลักษณะนี้เลย จากนั้นอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ คือตีนผีเย็บรูด ตีนผีไว้รูดแบบนี้มันจะมีน็อตด้านหลังอย่างนี้นะคะ หมุนน็อตให้สุดแล้วก็ใส่เข้าไป จากนั้นก็ทำการเย็บรูดนะคะ ถ้าอยากให้มันย่นมากก็ ปรับได้ให้มันห่างขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเราใช้ได้ถี่มันก็จะย่นไม่มาก อันนี้เย็บซ้ำรอบสองก็ได้นะคะ ถ้าความย่นยังย่นไม่พอ การใช้อุปกรณ์ช่วยแบบนี้ก็จะทำให้เราทำงานได้ไวขึ้นนะคะ วัดขนาดปลายแขนนะคะ ตัวนี้จะทำปลายแขนสำเร็จที่10นิ้วนะคะ ครึ่งหนึ่งก็คือ5นิ้ว จากนั้นเราก็จะเอาผ้ากุ้นมาเย็บติดด้านในแบบนี้นะคะ จริงๆปลายแขนที่เลยข้อศอกลงมาของ คือหุ่นผู้หญิงไซส์ทั่วไปนะคะ ก็คือไซส์แบบ ไซส์ M ไซส์ L อะไรประมาณเนี้ยที่ว่าแขนไม่ใหญ่ช่วงที่เลยข้อศอกลงมาน่ะ ความกว้างจะอยู่ประมาณ ครึ่งหนึ่งก็คือ4นิ้วครึ่งนะคะ แต่ตัวนี้ก็คือไม่ต้องการให้รัดนะคะ ไม่ต้องการให้รัดก็เลย ทำที่ ครึ่งหนึ่งคือ5รวมกันก็คือ10นิ้วนะคะ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าไม่อยากให้มันรัด เพราะว่าเขาเป็นช่างเสริมสวยนะคะ ที่แบบต้อง ใช้มือตลอดเวลา ถ้ามันยาวมันก็จะเกะกะนะคะ ถ้ามันรัดมันก็จะอึดอัดประมาณนั้นนะคะ ใช้วิธีการเหมือนการกุ้นนะคะ แค่ว่าเย็บด้านในแล้วก็ตลบออกมาด้านนอกแบบนี้ การเย็บแบบนี้นะคะ จะต้องมีน้ำหนักมือที่พอดีพอดีนะคะ งานก็จะออกมาสวย สองข้างออกมาก็ให้มันเท่ากันประมาณนี้นะคะ นอกในนี่คือไม่ตกร่องนะคะ ฝีเข็มเหมือนงานกุ้นทุกอย่าง ประมาณนี้นะคะ ถ้าใช้เกณฑ์เฉลียงงานกุ้นจะสวยกว่าใช้เกณฑ์ตรงของผ้านะคะ ลองใส่ดูก็ได้นะคะเนี่ยเวลามันขึ้นมาจะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ ก็จะไม่รัดข้อศอกไม่รัดแขนนะคะ ประมาณนี้ ออกมาเสร็จเรียบร้อยทั้งสองข้าง